สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะคลิปนี้ต่ายชวนทุกคนมาเดินดูบ้านสวนนะคะซึ่งเป็นของพี่สาวต่ายเองค่ะ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินดูพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะก็เป็นทางเข้านะคะเริ่มต้นนะคะ ทางเข้านะคะแกก็จะมีการโรยหินไว้นะคะเป็นช่องทางสำหรับรถยนต์ค่ะฝั่งทางซ้ายเป็นต้นไผ่ค่ะทุกคนเป็นสวนไผ่ค่ะนี่เยอะเลย มีการขุดร่องไว้นะคะปลูกไผ่ค่ะ ได้เก็บหน่อไม้กินตลอดเลยนะคะยิ่งช่วงนี้หน้าฝนเนาะหน่อไม้ออกมาเพียบเลย ฝั่งทางขวาค่ะทุกคนเป็นต้นมะพร้าวค่ะ อ้าวนี่ค่ะ มะพร้าวนะคะก็จะเป็นแนวยาวไปค่ะ เห็นพี่สาวเขาบอกว่าเขาก็ปลูกไว้นะคะพี่สาวกับพี่เขยเนี่ยเขาปลูกไว้เพื่อที่จะมาอยู่ยามเกษียณนั่นเองนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะหันหลังกลับไปก็จะเป็นบริเวณเริ่มต้นนะคะนี่ค่ะ ทางเข้านะอันนั้นรถไต่จอดอยู่นะคะนี่ค่ะ เราดูรอบๆแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยว เดินลุยกันต่อเลยค่ะ ไปต่อนะคะตามทาง ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะเพราะว่าไต่ถือกล้องแล้วก็เดินไปด้วยนะคะ ทางนี้ก็เป็นตัวบ้านค่ะนี่ค่ะ ตัวบ้านนะคะนี่ แกก็จะทำเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ แล้วก็ต่อชานออกมาเป็นพื้นที่ทำครัวค่ะเป็นบริเวณครัวมีโต๊ะไว้ทานอาหารนะ ทางนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะเนี่ยค่ะ นี่บริเวณนี้นะคะร่มรื่นมากๆเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ โอ้โหเงาร่มไม้นะคะร่มรื่นมากนะคะนี่ มีการลาดพื้นไว้ค่ะ ลาดพื้นไว้เป็นสำหรับทางเดินนะคะใครที่ขยันขยันนะคะช่วงที่อยากจะออกกำลังกายก็วิ่งออกกำลังกายตามนี้ได้เลยนี่ ร่มรื่นมากๆค่ะ นี่แต่มายืนอยู่ ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าเย็นมากเลยนะทุกคน อากาศดีมากค่ะ อ้าวเดี๋ยวให้ดูนะคะนี่ ต่ายยืนอยู่บริเวณนี้ค่ะทุกคนอากาศดีมากๆเลยที่ต่ายถ่ายให้ดูนะอ้าวนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ มีสะพานด้วยนะคะเป็นสะพาน สะพานข้ามไปนะคะข้ามไปนี้ก็จะข้ามไปถึงบริเวณที่เรา ได้ปลูกต้นมะพร้าวไว้นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูค่ะ โหเย็นจริงๆค่ะ ร่มรื่นมากๆเลยนะ ถ้ามีเปลอันหนึ่งนะคะ มาผูกนอนนะ หลับเลยค่ะ นี่สระน้ำค่ะทุกคน ขุดสระน้ำนะคะ เห็นพี่เขยบอกว่าสระน้ำนี้นะคะ ก็เลี้ยงปลาไว้ด้วยนะ นี่ค่ะ แล้วก็มีบ้านริมน้ำนะคะ เป็นศาลาริมน้ำนี่ค่ะ ภายในก็สามารถนอนได้นะคะ นี่ เขาทำไว้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เห็นไหมคะ ร่มรื่นมากๆเลย ข้างในก็จะมีทั้งต้นมะม่วงนะคะ มะพร้าว ไม้ป่าก็มีนะ ไม้ป่าก็มีค่ะ อย่างเช่นพวก ไม้สักนะคะ ยางนาอย่างเงี้ยค่ะ กลับมาบริเวณนี้นะคะ นี่ค่ะ ร่มรื่นกันไหมเอ่ยทุกคน ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นไม้ป่าอย่างที่บอกนะคะ เนี่ยค่ะ พอดีพี่เขยเพิ่งปลูกไปนะคะ ต้นยางนาค่ะ เดี๋ยวแต่จะเดินไปใกล้ๆให้ดูนะคะ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ต้นยางนา มองเห็นไหมเอ่ย ต้นเล็กอยู่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวขอซูมให้ดูนะ นั่นนะคะ ยางนาเป็นแถว นี่นะคะ เป็นแถวเป็นแถวเลย โอเคค่ะ ในกระสอบนี้ก็จะเป็นปุ๋ยคอกหมักนะคะ ปุ๋ยคอกหมักแล้วก็ฟางนะ โอเคค่ะ วันนี้ต่ายก็มาถ่ายให้ดูนะคะ บ้านสวนของพี่สาวนะคะ กับพี่เขยที่ทำเตรียมไว้นะคะ ร่มรื่นมากๆเลย มาทีไรก็เย็นทุกทีเลยนะคะ ต้นไม้เยอะด้วย นี่ค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ